หลังจากเมื่อกี้นะฮะ ตี Falcao ติดไปฮะบวก5วันนี้เรามาลองซูเลสกันบ้างนะฮะ สูตรผมก็ต้องนี่เลยฮะ นี่ฮะ ต้องมีคาถาฮะ
อนันตปัจชเยอปาติเทเทนะ
พอเปิดปุ๊บ
ยาอปาติเท
เราก็ตีเลยครับ พับจอไว้ฮะ
โอมานันตปัจชเยอปาติเทเทนะ
แล้วเราก็มาดูผลกันฮะ ดูว่าเป็นไงฮะ แหก